เป็นเพราะเหตุพระองค์เสียจิตที่ยาตาม เป็นสิทธิยาธารากาย เมื่อกามยาธนาใจพระราศีน้ำพระกายหายแปดหนึ่งสี่ห้าประตืมหนึ่ง ถูกจริงด้วยแปดหนึ่งสี่ห้าใช่ไหม แปดหนึ่งสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ นี่เลขห้าตรงอยู่ตรงนี้อายุ เจ็ดสิบห้าสองสี่ เลขห้าอยู่หนึ่ง เหตุโคและอย่างโคส ให้ชูเลยสมยาธรรม เวลาเก้านาฬิกาเจ็ดนาทีพระโยธามโสด ส่วนเส้นชงทรงไหวละสมสวลีศิลาดาชาดานิยะ นิลมาน ให้ยังข้าพระองค์ข้าพระดาว ข้าพระดอกตอบต่อยังพยางผิดตอบต่อสิทธยังพาด ศิลกุฏกายยางกาดต้องวนายังคาธาตุพาทยางไทย อนายังทัตบรมโลก บรมโลกหนึ่ง อันนี้นายัง ชื่อบาลายจุล เก้าสาม ราชการใด เมื่อรวมหนึ่งกับสามสามเป็นสี่ เกตยาไทย รวมสยางสี่สมัย เป็นธนบัตรใหม่ อีซีอังกฤษอังกฤษเป็นพระชาติแบ่งตาม ตามอะไร ฐานะทางสังคม สังคตแปลว่าที่รัฐบนโลกานี้ไว้ สังคีตเป็นเหตุทนาย เปิดเป็นเจ็ดหนึ่งสองสามมีไหม สองสามจริงด้วย เราตาไม่ได้มองจริงถ้าเรามองก่อนและเห็นเลขก่อน ขอให้ไต ขอให้ไตตับเราพังทลายขอให้ มารผีหาซาตานสูญสีสลาย เหลือแต่บุญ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 สูงสิ่งสูงใหญ่ทำผิดประการใดขอให้ได้งามสวง บวงสรวงที่พญาธาตุชาติไทย เลขสี่สองตัวอยู่หน้า ดูนะมีไหมไม่รู้เหมือนกัน สี่สองตัวอยู่หน้า หนึ่ง สองจะมีสามตัว หนึ่งสอง ต้องอยู่ตรงนี้เกตหนึ่งจะดี อันหลังก็มีสองห้าตัว มีแค่สองกับห้าแค่นั้นเอง ห้านะ สองห้าตัวมีไหม สองหนึ่งสองสองสองสาม สองสี่สองห้าถูกต้อง เลขห้าหน้า บัตร หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เกิดวันศุกร์ที่สิบสามมกราคมสองห้าสามสอง ต้องเปลี่ยนเลขพยานชุดใหม่ เป็นศูนย์จตุสิ จตุ จตุภูมิ จตุพิทักษ์ยาเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้าห้าสาม ห้าใช่ไหม ศูนย์โจเก้าสามสามห้าสามเก้า เลขสามหน้าห้าสามเก้า ถูกไหมเลขสามหน้าห้าสามเก้า เลขสามหน้า ห้า สาม เก้า ดูทูนย้อน ดูรู้ได้ยังไงวะกูกูกูจะยังงงเว้ย กูตา พระองค์ใช้พิทยาพิเศษทุน เอาเลขอะไรมาทำนายดี ขอทำนายว่ามี เจ็ดเก้าหนึ่งสี่ ห้าสองเหลือสามเจ็ดเลขสามเลขเก้าเลขเจ็ด พยานทั้งจังดูนะ มีไหม มีไหมเจ็ดเก้าสามสี่ห้าสามเจ็ดมีจริงด้วยเว้ย แล้วก็พลิกด้านหลังมีหนึ่งก่อนสองทับ ด้านหลังหนึ่งก่อนสองทับ ถูกต้อง มีหนึ่งก่อนสองทับ แล้วก็มีเลขแปดสี่ตัวเรียงเป็นห้าตับ มีไหมแปดสี่ตัวเรียงเป็นห้าตับ แปดนาฬิกาถูกต้องแปดสิบแปดนาทีสี่สิบสี่วินาทีห้าตับหนับ สี่สิบสามต้องมีหนึ่งในสาม ถูกต้อง หนึ่งในสาม เลขหลักๆธรรม เขาเรียกว่าเลขท่านปกเป้า ปกเป้าปกเกล้าฉันไม่เคยสงวนกัลยาบัตร มีสี่สองตัวนำหน้าหา ดับฝนสี่หก น้องรู้โพดไม่สบายกี่รูปถ่าย โพดมาซ่องมีนิ่งในซ้ำปลาก เปิดมาอายุสิบหกเด็กคนนี้จะได้ดีในเทศ จมน้ำ สำลักน้ำ เพราะน้อง คนสุด มีปัญหาลังกายาทะเลาะ วันนั้นโดยจะชุดจีเจ หน้าตู้เย็นสีฟ้าเขียวที่บ้านหมุน มีแปดสามตัวดูที่มีไหม หน้าวาที่ปิดในห้าใจ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เจ็ดแปด สุดท้ายมีซี่สองตัวเรื่องดำ ถูกต้องสี่สิบเจ็ดพยางค์ต้องเปลี่ยนเลขบัตรประชาชน หนึ่ง แปด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ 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 เจ็ด ห้า สอง สาม สอง เจ็ด ห้า สอง สาม สองนะถูกต้อง ในเลขาในเรวัต ยืมตังเชษฐาสักเท่าไหร่ กดหน้าตู้ตาตลอดตรงนั้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททันใจ คืนครั้งละเท่าไหร่ พอเพื่อนหลาย สูญสลายหายไป ขอยืมเงินหน่อย ห้าบาทสิบบาทได้ไหม ไม่มีไม่ให้เพราะเหตุอะไร กุด เจอเจริญแปดถ้ามีแปดและเก้าขอให้หลักฐานดับโทษบนโลกนี้ บนโลกนี้นะ อะไรนะหลักฐานดับเก้า เลขแปด ถูกต้องเลขนาม ต้องมีเลขเจ็ดหนุกอุทิศ มุกอุทิศโยแม่ไทย เจ็ดนาง อายุสายัง เจ็ดหนึ่งสี่เก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าสองหนึ่งสอง พระองค์ต้องเปลี่ยนเป็น สองหนึ่งสอง สองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบหกเก้าสี่เจ็ดหนึ่ง วันที่ออกเลขลาย เดือนหนึ่งวันที่แปด ออกก่อนสามวัน อาเยาเสียงพูดมาว่าห้าหนึ่งสี่เจ็ดแปดขอท้ายว่ามีห้าแกน ส่วนใหญ่จะเป็นเลขเกิดวอด เลขเกิดวอดของเรา จะมีเจ็ดหนึ่งยิงด้วย สี่เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าสอง เลขไม่เปลี่ยนไปจากเกิน เวลาเป็ด แอปเกิดวันบ่ายเย็นจริงๆแม่ละ แอปเกิดหัวเช้า วันไอแอปกับออยสลับกันเป็ดเกิด ต้องเปลี่ยนเมนเพศ สิบสามเจ็ดเจ็ดสิบสามมาริยาลัคนาเกิดพระองค์เป็นเหตุทายาทาทานต่างหมด กรุงไทย กรุงศรี กรุงธนบุรี กรุงธนบุรีจน เขาว่ากรุงเทพจะชาสล่มสลาย น้ำท่วมน้ำตาย น้ำลาน้ำไป ทุกคนให้ถือมาลัยแดง แทนถือภาพพระราชการต่างๆ เอามาลัยสีแดง แขวนที่คอเหมือนสอกอหอลอ สังข์ทองห้อย ตัดมาลัยแดง แขวนที่หูซ้ายก่อน เคล็ด ดอกแดง หูขวาเป็นแดงเป็นสีเหลืองเดลาเรือง เคล็ด ดับน้ำ ข้าพระบาทศรีอายามรการ ศรีอายามายาภาพ เมตไตรยพุทธเจ้า ผู้ลาเกิดปางไล ไลเลปางลำผึ่ง